สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมก็จะมารีวิว skin คีร่าถ้วยรางวัลกันนะครับ ผมก็ทำการซื้อมาเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในเกมกันเลยนะครับ Let's go ดูตัว skill แรกก็จะเป็นออร่าสีเหลืองๆแล้วข้างบนหัวเราก็จะเป็นรูปเสือดาวหรือเสืออะไรสักอย่างมันคือเสืออะไรวะ ซึ่งข้างๆ skin นี้ค่อนข้างสวยและเอฟเฟกต์เสียงก็ค่อนข้างดีเลยนะครับ ผมซื้อมาในราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับพอมันมีตัวลดเอ้ยมีคนโดนมึงมาดิอย่าโดนกูย่ำกูหมดนะเอ้าโอ้โอ้โอ้อ้าวรอ skill กูแป๊บนึง skill กูมาแล้วกูห้าวกูเปรี้ยวไงปึ้งแล้วก็แตกนะครับ แล้วก็ฟาร์มอีกแป๊บนึงแล้วก็เปิด ulti เข้ามาไล่เลย จังหวะนี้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 สี่แล้วก็ตายครับผม ผมกะว่าผมจะเอา dark สักหน่อย แต่ก็ก็มีคนมากวนใจหรือกวนใจตื้อผมนะครับ ซึ่งโดนลูกกระสุนลาวิวไปจังหวะนี้ผมทำยังไงเหรอ เปิด ulti ไล่แล้วก็จังหวะนี้ทำไงจังหวะนี้กระแทกหน้าย่ำกระหม่อมไปสักทีแล้วก็ตีสองสามทีที่ แล้วก็ skill มาพอดีก็เอาอีกแล้วนะครับ อืมแล้วก็โดนแหวนซอย แล้วก็ตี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 แล้วก็เก็บไปอีกสองตัวครับ อือหือจะได้อีกตัวหนึ่งไหมจะได้อีกตัวหนึ่งไหมโอ้โหไม่เอาแล้วครับกะว่าจะเอา buff เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอมตะแล้วก็กระแทกหน้าไปอีกเก็บไปอีกหนึ่งตัวครับท่านผู้ชม โอ้โหได้ทั้ง buff ได้ทั้งคนนี่คุ้มมากเลยนะครับ จังหวะเนี้ยผมหิวไม่รู้หิวอะไรนะครับ เหมือนไม่ได้กินอะไรมาสามสี่สี่ปีนะครับ ผมวิ่งเข้าไปตีไอ้นี่แล้วก็มันกดแข็งใส่ผม แล้วผมก็โดน skill มาตายแบบนี้เลยครับ โง่มากเลยเฮีย ซึ่งผมไม่เข้าใจเลยว่าทำไมเกมนี้ถึงเป็นเกมตาม ซึ่งผมก็พอที่ผมเปิดสกอร์ดูเท่านั้นแหละ โอ้ โอ้ เหมือนผมเล่นอยู่คนเดียวเลย โอ้ โอ้โหพอผมเติมเลือดอะไรเสร็จ ผมก็ทำการวิ่งไป gank กับเพื่อน ซึ่งเพื่อนตีนี้ก็บวกกันตลอดเวลาเลยนะครับ ซึ่งผมก็ทำการดักอยู่ในพุ่มแล้วก็จะย่ำทิวเลน แต่ทิวเลนหนีไปได้ ซึ่งตอนนี้ผมก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว skill ผมหมดทุกอย่างแล้ว ผมดักพุ่มสักหน่อยจะดักฆ่าแวนแต่มันก็ทำไม่ได้เพราะฮิลเดอร์เข้ามาซ้อน แล้วผมทำอะไรไม่ได้เลยนอกจากนี้ฮางจุดตุ่มมันมา แล้วผมก็โดนลูกกระสุนตาย ตายแบบโง่ๆอย่างนี้เลย ซึ่งทีมผมก็พยายามจะมาช่วยเหลือผม ซึ่งผมก็ได้ตายไปแล้ว ซึ่งสองคนนี้อาริสกับเออสิวเซียนเดินตัวติดกันเป็นแกงเมเลยนะครับผม และซึ่งจังหวะนี้ผมเห็นฟอร์เรนมันเปรี้ยวมาลำห้าหนึ่งอย่างนี้ ผมก็ทำการวิ่งมาหาซ้อนกับเพื่อนๆ แล้วก็ส่งฟอร์เรนเทพเจ้า offlane ระดับหนึ่งกลับบ่อไปโดยที่ไม่ต้องก่ออนุญายนะครับ ซึ่งทีมเขาก็ได้ dark ซึ่งผมไม่รู้จะทำยังไงดีก็คือดันป้อม ซึ่งเกมมันพลิกก็ถือว่าเกมนี้ก็ค่อนข้างดีเลยนะครับ ก็พอพลิกกลับมาได้พอฆ่าฟอร์เรน offlane ของ offlane ได้ ผมก็จะทำการหลอยป้อมสักหน่อย ซึ่งมันก็ทำการเรียก dark มา ซึ่งผมทำอะไรไม่ได้ทำได้เพียงแค่ตีลูกของพิกแม็กเข้ารอ ซึ่งจังหวะนี้เพื่อนผมพยายามการป้อมเขาพยายามตะโกนเรียกว่าไอ้คีล่ามึงกลับบ้านหน่อยมาช่วยกูหน่อยกูจะตายแล้ว ผมก็ทำการวิ่งมาหาเพื่อนๆด้วยการมาช่วยกันป้อมนะ แล้วก็ตีไอ้ตัวลูกกระจอกลูกสมุน ซึ่งผมจะกระโดดไปย่ำกระหม่อม แต่ผมก็ไม่กล้าพอ เพราะมันมี support ที่คอยเถื่อนกันมาก ผมจะย่ำใครได้มั่งเนี่ยเกมนี้คือผมทำได้เพียงแค่ อยู่อยู่ในป้อมเพราะทีมเราโดนกดเละเป็นขี้เลยแล้วก็ติวเซียนได้ทำการตายต่อหน้าซึ่งผมทำการไว้อะไรเพื่อเขาเพียงแค่สองวิแล้วก็ทำการวิ่งไปหาเทพเจ้า offlane ระดับหนึ่งวิ่งไปแล้วก็ไม่โดนแล้วก็ยังไม่โดนแล้วก็ทำการเอา skill ต่อๆซึ่งฟอร์เรนคนนี้เปรี้ยวมากเลยเขาคิดว่าตัวเองตึงตึงพอซึ่งเขาตัดหลายรอบแล้วครับเรื่องการลำในป้อมแล้วก็อะไรหลายๆอย่างนี่นี่นี่ผมก็ได้ทำการ เก็บมาหนึ่งตัวแล้วผมก็โดน skill กิลเดอร์ตายซึ่งเกมนี้ก็ค่อนข้างแย่เลยนะครับเราเสียป้อมไปเกือบหมดแล้วนะครับก็ถ้าป้อมแตกป้อมนี้แตกป้อมสุดท้ายคือเราจะจบพอดีเลยนะครับโอ้เราจะทีเกมมันกลับยังไงดีซึ่งตอนนี้หยานได้ทำการเกิดมาแล้วก็ทำการยืนยืนไว้อะไรให้กับซากศพของผมแล้วก็ทำการ ซึ่งเกมนี้ผมได้ทำการมาแยกดันแล้วเพื่อนก็ทำการบวกกัน fight นั้นเป็น fight ที่ค่อนข้างดีแล้ววิวเก็บฟอเรนติโน offlane ระดับหนึ่งมาได้ซึ่งตอนนี้ผมได้ทำการแยกดันป้อมมาเผื่อแผนสำรองเผื่อ creep ดันซึ่งหยานก็ได้ทำการเก็บแวนมาได้ซึ่ง fight นี้จะทำยังไงซึ่ง fight นี้เขาเก็บกันมาได้สองสามตัวแล้วนะครับผมรู้สึกว่าเกมนี้มันพลิกได้เลยนะครับผมก็ได้ทำการตีป้อมแล้วก็ทำการวิ่งไปช่วยเพื่อนแบบวิ่งไวเลยแล้วก็มีคนตายในป้อมแล้วก็ผมไปทำการเก็บ damage แล้วก็ทำการหลอยป้อมทันทีเลยซึ่งเกมนี้ก็ค่อนข้างตึงเอาเรื่องเอาการกันอยู่เลยนะครับแต่ก็สามารถพลิกเกมได้เพราะมันคือ rov เพราะเกมนี้จบกันที่ป้อม ซึ่งผมก็วิ่งมาทำการจบบ้านทันทีโดยที่ไม่รอให้เขาเกิดไม่งั้นมันจะกลายเป็นเกมพลิกทันทีเลยนะครับผมก็ได้ทำการจบบ้านเขาในเวลาสั้นแล้วก็ ชนะไปตามระเบียบนะครับโอ้โห แทบจะหืดขึ้นคอเลยผมไม่ได้มารีวิวสกินซีล่าแล้วมารีวิวโอ้เกมนี้ก็แทบจะโอ้โหทรมานมากหืดขึ้นคอเลยครับใครที่ชอบช่วยฝากกดไลค์หน่อยนะครับหรือกด subscribe ให้หน่อยนะครับผมไปแล้วบ๊ายบายจ้า